สรุปข่าวเด่นอาชญากรรมประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ไปเริ่มกันที่นายกรัฐมนตรีค่ะ ได้ร่วมกับตำรวจนครบาลและฝ่ายปกครองของจังหวัดนนทบุรี บุกไปทลายรังบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่สูงสุดของประเทศมีมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะ โดยวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำกำลังชุดสืบสวนตำรวจนครบาลร่วมกับฝ่ายปกครองจังหวัดนนทบุรีเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีกว่า สิบ จุดทำลายรังบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศนำเข้าพร้อมส่งออกจำหน่ายในเครือข่ายกว่า หนึ่งร้อย เครือข่ายทั่วประเทศสามารถยึดของกลางเป็นอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้าจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท ซึ่งจากการตรวจค้นทั้ง สิบ จุดยังพบได้ว่าแบ่งเป็นโกดังเปิดให้เช่าทั้งหมด ห้า จุดและเป็นบ้านพัก ห้า จุดพบผู้เกี่ยวข้อง สอง รายเป็นผู้ดูแลโกดังให้การรับสารภาพว่าได้รับค่าตอบแทนเดือนละ สองหมื่น บาทก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการล่อซื้อผ่านทางออนไลน์และติดตามมาเป็นระยะเวลาถึง แปด เดือนจากการตรวจค้นขยายผลของกลางทั้งหมดถูกลักลอบนำเข้าผ่านทางท่าเรือแหลมฉบังมาจากประเทศจีนเพื่อขายในไทยมีการส่งออกตามออเดอร์ให้แก่บุคคลทั่วไปที่มีการสั่งผ่านทางออนไลน์และจะส่งกระจายไปยังตัวแทนต่างๆทั่วประเทศทั้งสี่ภาคมากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเจ้าของมีเพียงคนเดียวเป็นชายไทยและตอนนี้ยังคงหลบหนีอยู่ในประเทศ มาต่อกันที่นายสุชาติ ชมกลิ่นนะคะส่งทนายฟ้องไอซ์รัชนกสสพรรคประชาชนนะคะในข้อหาหมิ่นประมาทกรณีกล่าวหาซื้อตึกเรียกค่าเสียหายกว่า ห้าสิบ ล้านบาทโดยศาลได้นัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ ทั้งนี้สืบเนื่องจากกรณีที่นางสาวรัชนกศรีนอกสสกรุงเทพพรรคประชาชนและนายสหัสวัตรคุ้มคงสสชลบุรีพรรคประชาชนให้ข้อมูลว่าสำนักงานประกันสังคม มีการเข้าซื้ออาคารสกายนายย่านพระรามเก้าในยุคที่นายสุชาติ ชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในขณะนั้นในราคาประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท ในขณะที่ราคาประเมินอยู่ที่ สามพัน ล้านบาทและยังมีหนี้อีก สองพันแปดร้อย ล้านบาทโดยมีการระบุอักษรย่อเจ้าของอาคารดังกล่าวว่าเป็นลูกของนักการเมืองสอเสือว่ามีความผิดสังเกตโดยล่าสุดนายสุชาติ ชมกลิ่นนะคะได้มอบหมายให้ทนายความและทีมงานเดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาเพื่อยื่นฟ้องไอซ์รัชนก และสส พรรคประชาชนเพราะได้ให้ข้อมูลว่าสำนักงานประกันสังคมมีการซื้ออาคารดังกล่าวทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางที่ประชาชนเข้าใจผิดพร้อมย้ำว่าการฟ้องดังกล่าวเป็นการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองไม่ได้เป็นการฟ้องเพื่อปิดปาก เพราะการกระทำของสสทั้งสองคนนั้นเป็นการเหยียบย่ำเกียรติและดูหมิ่นสสกทมหลายสมัยแต่หากคู่กรณีเข้ามาขอให้ยุติในคดีดังกล่าวตนก็เชื่อว่านายสุชาติก็อาจจะยินดีและประนีประนอมยอมความกันได้ ทั้งนี้ศาลได้นัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ ปิดท้ายกันที่ปปส.นะคะได้แถลงจับกุมอดีตนักร้องดังยุค เก้าสิบ พร้อมของกลางยาเสพติดทั้งยาบ้าและยาไอซ์เป็นจำนวนมาก โดยพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.ได้แถลงผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญ ซึ่งเป็นการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ พร้อมรวบอดีตนักร้องวงดนตรีชื่อดังยุค เก้าสิบ สืบเนื่องจากการจับกุมชาวไทยสองคน พร้อมไอซ์ ห้าสิบสาม กรัมที่ท่าอากาศยานหนานหนิงประเทศจีน โดยทางการจีนได้ออกหมายจับหญิงไทยอายุ สี่สิบสาม ปีในข้อหาจัดหาผู้ลำเลียงยาเสพติดจากประเทศไทยไปยังประเทศจีน จึงประสานมายังสำนักงานปปส.ช่วยสืบสวนและติดตาม จนสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ย่านรัชดาภิเษกพร้อมของกลางไอซ์สีทองและสีพิงโกลและเอ็กซ์ตาซีซุกซ่อนภายในกล่องเครื่องสำอางขณะเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้า ซึ่งระหว่างจับกุมมีชายปริศนาทักไลน์กลุ่มสั่งซื้อยาเสพติด เจ้าหน้าที่จึงสืบสวนขยายผล จนสามารถจับกุมได้ขณะมารับยาเสพติดจากผู้ต้องหา ทราบว่าต่อมาคือนักร้องชื่อดังยุค เก้าสิบ นอกจากนี้ยังจับกุมหญิงไทยเพิ่มอีกหนึ่งราย พร้อมของกลางยาเสพติดหลายรายการ และอุปกรณ์การบรรจุเครื่องชั่งดิจิตอล รวมถึงตรวจยึดรถจักรยานยนต์และสมุดบัญชีธนาคาร สิบห้า เล่ม จากการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของหญิงสาวชาวไทย ตามหมายจับจีนพบว่าในกลุ่มไลน์ที่นักร้องชื่อดังยุค เก้าสิบ ติดต่อสั่งซื้อไอซ์นั้น มีศิลปินดาราและบุคคลในแวดวงไฮโซนับร้อย ซึ่งอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติม ค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นสรุปข่าวเด่นอาชญากรรมประจำวันนี้ สามารถติดตามสรุปข่าวเด่นอาชญากรรมได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ